สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมเล้งนิติศาสตร์นะครับศิษย์เก่ามสธก็จะมา พูดถึง tense ของภาษาอังกฤษ ซึ่ง tense ภาษาอังกฤษ สิบสอง tense เนี่ยก็เพื่อที่ประโยชน์ว่า เราเป็นนักกฎหมายก็ต้องใช้ภาษาอังกฤษ โดยเฉพาะถ้าเกิดเราลงวิชาที่เกี่ยวกับภาษาอังกฤษสำหรับนักกฎหมาย หรือเราอาจจะไม่ได้ลง แต่ว่าเราก็จำเป็นที่จะต้องเรียนรู้ติดตัวไว้บ้าง เพราะว่าปัจจุบัน เราก็จะต้องใช้ภาษาอังกฤษ นะครับเป็นหลัก วันนี้จะมาปูพื้นฐานทั้งหมด สิบสอง tense ด้วยกันกับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยครับ tense นะครับ tense tense แปลว่ากาลนะครับ กาลก็คือ เป็นการที่บอกเวลานั่นเอง ถ้าเป็น ประโยคของภาษาอังกฤษเนี่ยจะต้องมีการบอกเวลาพูดถึงหลักๆก็คือ อดีตก็คือที่ผ่านมาแล้ว ปัจจุบัน แล้วก็อนาคตนะครับ tense จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด สิบสอง tense นะครับ สิบสอง tense ก็คือ แบ่งออกเป็นนะครับ ในอดีตเนี่ยสี่ ปัจจุบันอีก สี่ อนาคตอีก สี่ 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 สอง แปด สี่ สามสิบสอง ก็เป็น สิบสอง tense ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับว่า สิบสอง tense เนี่ยมีอะไรบ้าง เริ่มต้นจาก present simple tense นะครับ หนึ่งนะครับ present simple tense เนี่ย ก็คืออยู่ใน สี่ กลุ่มแรกที่เป็น present tense นะครับ แล้วก็อันที่ หนึ่ง ของ สี่ ของ present tense ก็คือกาลปัจจุบัน present simple เนี่ย present แปลว่าปัจจุบันปัจจุบันนะครับ simple เนี่ยแปลว่าง่ายๆ หรือว่า simple แปลว่าง่าย อะไรที่มัน simple simple ดังนั้น present simple ก็คือเหตุการณ์ที่แบบมันเป็นอยู่แบบ ปัจจุบันเป็นจริงอะไรที่แบบเป็นธรรมดาธรรมดาอย่างเช่น อ่ะเรามาดูตัวอย่างกัน มาดู ลักษณะของการเกิดก่อนนะครับของรูปของ present simple ตรงนี้ อาจจะเป็น past ใช่ไหมครับ past ก็คืออดีต ตรงนี้เป็น future ก็อนาคต ส่วน present simple เนี่ยก็จะอยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับ เป็นเหตุการณ์ที่พูดถึงในปัจจุบัน ก็คือผมเขียน ตรงนี้ไว้ว่า now now ก็คือปัจจุบัน คราวนี้รูปประโยค รูปประโยคหรือโครงสร้างของประโยคที่เราเห็นปุ๊บ เราจะรู้เลยว่าอันเนี้ยประโยคนี้เป็น present simple ก็คือจะมีประธาน นะครับ ประธานก็คือ S S ก็คือ subject นะครับ subject ที่แปลว่าประธาน แล้วก็ verb ช่องที่หนึ่ง verb ที่ไม่ได้ผันนะ verb ที่เพียวๆที่มายังไงก็อย่างนั้นเลย อ่านมาดูตัวอย่างกันแล้วกันนะครับเนี่ย The earth goes around the sun นะ โลกหมุนรอบดวงอาทิตย์นะครับ goes ตัวนี้ก็คือเป็น verb ช่องที่หนึ่งนะครับ มาจากคำว่า go go ก็คือเติม es เข้าไป เพราะว่า earth เนี่ยเป็นประธานที่เป็นเอกพจน์ เอกพจน์ก็คือหนึ่งนะครับ ประธานที่เป็นหนึ่งกริยาที่ตามมาก็จะเติม s นะครับ ก็เราก็รู้คร่าวๆว่ามีประธานนะครับ แล้วก็มี verb ช่องหนึ่งนะครับ ถ้าเห็นแบบนี้ก็เข้าใจได้เลยว่าน่าจะเป็น present simple นะครับประโยคที่สอง I get up at six o'clock every morning. ฉันตื่นนอนหกโมงเช้า ทุกทุกวันทุกๆเช้า ฉันตื่นเวลาหกโมงทุกทุกเช้านะครับ ทุกๆเช้าเนี่ยฉันตื่นเวลาหกโมงนะครับ ก็อันนี้ก็คือเป็น simple นะครับ คราวนี้มันก็จะมีคำศัพท์ที่เราเห็นปุ๊บเนี่ยนะครับ vocabulary identifying เนี่ย identifying ก็คือว่าคำศัพท์ที่เราเห็นจะประกอบอยู่ในประโยคด้วยนะครับ ซึ่งจะเป็นตัวบ่งชี้ว่าเป็นประโยค present simple นะครับ ก็คือ always often sometimes อันนี้เพื่อนๆแปลได้ไหมครับ always ก็คือเสมอประจำนะ often ก็แปลว่าบ่อยๆ sometimes ก็คือบางครั้งบางคราวบางเวลานะครับ generally นี่ก็คือโดยปกติ usually โดยปกตินะครับ frequent frequently นี่ก็เกิดขึ้นแบบบ่อยๆ อะไรอย่างเงี้ยนะ naturally นี่คือคือเป็นแบบประจำเลย once a week นี่ก็คืออาทิตย์ละครั้ง ถ้าเป็น once a month ก็เดือนละครั้ง once a, once a once a year ก็ปีละครั้งอะไรอย่างนั้นนะครับอ่ะถัดไปนะครับ ก็จะเป็น present continuous นะครับ ผมผมเขียนย่อไว้ present continuous ก็คือเป็นประโยคของการกระทำที่แบบต่อเนื่อง ปัจจุบันต่อเนื่องนะครับ เดี๋ยวมาดูโครงสร้างกัน โครงสร้าง ก็คือจะอยู่ตรงนี้ การกระทำต่อเนื่องนะครับ ขณะพูดขณะทำอะไรก็แล้วแต่ โครงสร้างของประโยคก็จะมีประธาน ส่วนกริยาที่ตามมานะครับ ก็จะเป็น is เป็น am หรือ are นะครับ แล้วก็ verb เติม ing verb เติม ing นะครับ ตรงนี้ก็จะมี verb ด้วยเติม ing นะครับ คราวนี้มาดูตัวอย่างกันเลยนะครับ John is sleeping โอ้ขอโทษ John is sleeping right now ตอนนี้จอห์นกำลังหลับอยู่ ตอนนี้นะครับ เนี่ย continuous ต่อเนื่อง คราวนี้ผมยกมาตัวอย่างเดียว แต่ว่าคำศัพท์ที่จะอยู่คู่กันอยู่สอดแทรกอยู่ในประโยคนี้ไม่จำเป็นต้องอยู่คู่นะครับ มันจะเป็นคำศัพท์ถ้าเกิดมีสอดแทรกอยู่เข้ามาด้วยเนี่ย ก็จะเป็นตัวบ่งชี้ว่าประโยคนี้เป็น present continuous มี now นะตอนนี้ right now ก็เดี๋ยวนี้ขณะนี้นะครับ just now ก็เมื่อกี้นี้นะครับ at this moment ก็เมื่อเมื่อสักเมื่อเมื่อกี้นี่เองนะครับ still still ก็คือคงอยู่นะครับ โอเคผ่านนะเพื่อนๆ คราวนี้เราก็มาดู present perfect นะครับ present perfect มาถึงข้อ tense ที่ สาม แล้วนะครับ ก็คือเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตนะครับ จนถึงปัจจุบันนะครับ ก็ดูนะครับดูลักษณะการเกิดก็คือช่วงนี้นะครับ เกิดขึ้นในอดีตจนมาถึงปัจจุบันนะครับ โครงสร้างของประโยคก็มีประธานนะครับ กริยาที่ตามมาก็ has หรือ have แล้วก็เป็น verb ที่ผันไปเป็นช่อง สาม นะครับ ดูตัวอย่างนะครับ I have known her for many years. Have known ก็คือนี่ครับ มาจาก has หรือ have ตรงนี้นะครับนะครับ ก็ known นี่ก็คือตัวนี้นะครับ verb ช่องที่ สาม ก็เป็น I have known her for many years. ฉันรู้จักหล่อนมาหลายปีแล้วนะครับ ก็คือเริ่มรู้จักมาละเมื่อแต่ก่อนเนี่ยในอดีต จนมาถึงปัจจุบันนี้ก็ยังรู้จักหล่อนอยู่นะครับ ยังรู้จักอยู่ยังจำได้อยู่ยังรู้จักอยู่นะครับคำศัพท์ที่จะสอดแทรกอยู่ใน present perfect ก็จะมีดูนะครับ มี today นะครับ this month this year นะครับ recently เมื่อเร็วๆนี้ lately เมื่อเร็วๆนี้ before ก่อน always เสมอ so far ก็คือ so far นี่ก็คือจนถึงจนถึงขณะนี้นะครับ just just ก็เมื่อเพียงนะครับนะครับ just now just อะไรอย่างนี้ just ก็แปลว่าเพียงเพียงอย่างนี้ already already ก็คือ เรียบร้อยแล้วนะ already นี่มันใช้บอกว่าในการกระทำที่เกี่ยวกับในประโยคนี้มี already อยู่ด้วยก็แปลว่า มันเสร็จแล้วมันผ่านมาแล้วนะครับ yet นี่แปลว่ากระนั้นหรือแปลว่าหรือยังนะครับ once once นี่ก็ ในขณะนั้นหรือ ครั้งหนึ่งอะไรอย่างนี้นะครับ twice twice นี่แปลว่าสองนะ สองครั้งนะครับ how how long how long นานเท่าไหร่ for ก็คือเพื่อ since ตั้งแต่ ตั้งแต่นั้นมาอะไรอย่างเงี้ย since นะครับ โอเค ถัดมาครับ tense ที่สี่ present perfect continuous เป็น tense ที่สี่ก็คือเป็น tense สุดท้ายของ present tense นะครับ โครงสร้าง โครงสร้างก็จะเป็นอย่างนี้ครับ มีประธาน นะครับ ตามด้วย has has มี been โผล่ขึ้นมา แล้วก็มี verb ing นะครับ นี่เป็นโครงสร้าง ส่วนลักษณะการเกิดก็คือจะเป็นเหตุการณ์ที่บ่งบ่งชี้อะไรครับ เกิดขึ้นในอดีตต่อเนื่อง จนมาถึงปัจจุบัน อันนี้เกิดในอดีตแล้วก็ต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน นะครับ ก็ดู ประโยคตัวอย่าง I have been sitting here from six o'clock เป็นไงครับ ฉันนั่งอยู่ที่นี่ ตั้งแต่ หกโมงแล้ว ก็คือนั่งตั้งแต่ from six o'clock ตอนนี้อาจจะเป็นเวลาเท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ ก็ยังนั่งอยู่นะครับ แล้วก็ประโยคถัดมานะครับ How long have you been waiting for me? อ่า อันนี้เป็นประโยค คำถาม นะครับ How long have you been waiting for me? คุณรอฉันมานานเท่าไหร่แล้ว อันนี้ก็คือ ยกมาสอง สองประโยคตัวอย่างนะครับ ผ่านนะครับ Tense ที่ ห้า past simple อันนี้เป็นอดีตกาลละ คือเหตุการณ์ที่ผ่านมาแล้วนะครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็จบลงแล้วในอดีตนะครับในช่วงนี้นะครับ โครงสร้างของประโยคก็คือมี subject นะครับ แล้วก็มี verb ช่องที่สองนะ มีประธานแล้วก็ตามด้วย verb ช่องที่สอง นะครับ นี่มาดูตัวอย่างนะ example John walked to school yesterday. John เดินไป โรงเรียนเมื่อวานนี้นะครับ เมื่อวานนี้ นี่เราสังเกตดูนะครับเนี่ย verb ช่องที่สอง ก็คือ walk เนี่ยปกติถ้าเกิดเป็นช่องปกติก็ W A L K แต่อันนี้เป็น W A L K เติม ed walked walk John walked to school yesterday. เมื่อวานนี้จอห์นเดินไปโรงเรียน นะ ในประโยคของ past simple เนี่ยนะครับ ก็จะมี คำศัพท์พวกนี้ yesterday เมื่อวานนี้นะครับ last week last month last year นะปีที่สัปสัปดาห์ที่แล้วเดือนที่แล้วปีที่แล้ว สอดแทรกอยู่ในประโยคได้นะครับ a few days ago นะครับ เมื่อ สองสามวันที่ผ่านมานะ the other day <coughs> ขอโทษ the other day ก็คือเมื่อวันก่อน just now ก็เมื่อสักครู่นี้นะครับ um, in อันนี้ตัวอย่างนะครับ in two thousand xx คือจะเป็นในในปีนะปีไหนก็แล้วแต่ สองพันยี่สิบสอง นะปีนี้นะใช่ไหมครับ สองพันยี่สิบสอง จะมีคำว่า once ก็คืออครั้งหนึ่งนะครับ how long ago นานเท่าไหร่ละ when เมื่อไหร่นะครับ มีคำพวกนี้คำศัพท์พวกนี้อยู่ มาถึง tense ที่ หก past continuous tense นะครับ ก็คือเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตนะครับกำลังเกิดขึ้นในอดีตนะครับเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ก็คืออดีตนะครับ ปัจจุบันแล้วก็อนาคตเนี่ยมันเกิดขึ้นอยู่ในระหว่างตรงนี้นะครับ โครงสร้างของประโยคก็มี subject นะครับ ประธาน ตรงนี้นะครับกริยาจะเป็น was หรือ were นะครับ แล้วก็ verb ช่อง verb ที่เติม ing was were คืออะไร เพื่อนๆก็จะต้องรู้ละ was เนี่ยใช้กับใช้กับ he she it นะ he was she was it was ส่วน were นี่ก็ you they you they แล้วก็ we แล้วก็พวกประธานที่เป็นพหูพจน์ก็คือมากมากกว่ามากกว่าหนึ่งสิ่งขึ้นไปก็คือสองสิ่งขึ้นไปเนี่ยเขาเรียกพหูพจน์นะครับ ส่วนประธานเอกพจน์ก็จะใช้ was อ่ะมาดูตัวอย่างนะ example ก็คือ last year at this time Susan was attending school เมื่อปีที่แล้วในเวลาเนี้ยในเวลาเนี้ยซูซานก็ได้เข้าเรียนหนังสือนะครับ ได้เข้าเรียนหนังสือ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของ past อะไรเอ่ย past continuous นะครับ อ่ะโอเค tense ที่ เจ็ดละ past perfect อดีตกาลสมบูรณ์ perfect แปลว่าสมบูรณ์นะ past ก็ผ่านมาแล้ว โครงสร้างประโยคก็มีมี subject มีประธาน มี had แล้วก็มี verb ช่อง สาม นะครับ เห็นโครงสร้างประโยคแบบนี้ก็เข้าใจได้เลยว่าเป็น past perfect เหตุการณ์เป็นยังไงครับ ใช้ยังไง อยู่ตรงนี้ครับนะรูปแดงๆตรงนี้ ก็คือเป็นเหตุการณ์ที่กล่าวถึงเหตุการณ์ในอดีต กล่าวถึง สอง เหตุการณ์ในอดีตนะครับ เหตุการณ์หนึ่งจบไปแล้ว และก็มีเหตุการณ์อื่นตามมา เอ๊ะ มันเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกัน เกิดก่อนแล้วก็จบนะ ประโยคที่ว่า สอง ประโยคเนี่ยก็คือจะมี past perfect อยู่คู่กับ past simple simple นี่เกิดทีหลังนะครับ ส่วน past perfect เนี่ยเกิดก่อนแล้วก็จบ เกิดปุ๊บแล้วจบปั๊บก็จะมี past simple ต่อเข้ามา เดี๋ยวเรามาดูประโยคตัวอย่างเพื่อความชัดเจนนะจะได้เข้าใจง่ายขึ้น นี่ไง He had cleaned his house อันนี้เป็น past simple อ่าไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ past perfect เกิดก่อนใช่ไหมครับ ดูประโยคนี้เกิดก่อน เขาทำความสะอาดบ้าน before he left ก่อนที่เขาจะออกไปก่อนที่เขาจะออกไปก็แสดงว่า มี สอง ประโยค อันนี้คือประโยคนึง แล้วก็อันนี้อีกประโยคนึงนะครับ ประโยคที่ สอง ก็คือเป็น past ที่เกิดขึ้น past simple ที่เกิดภายหลัง ส่วน past perfect ก็คือประโยคที่เกิดก่อน อันนี้ก็คือเป็นลักษณะของ tense ที่ เจ็ด ก็คือ past perfect เดี๋ยวมาดู tense ที่ แปด กัน tense ที่ แปด past perfect continuous ก็คล้ายๆกับ past perfect เมื่อกี้นี้ แต่ว่ามันมี continuous continuous นี่มันก็แปลว่าต่อเนื่องเสมอ เราเข้าใจไว้เลยว่ามีคำว่า continuous มันแปลว่าต่อเนื่อง แล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็น verb ที่จะต้องมี ing เข้ามาเกี่ยวข้องแหละ ทุกทุกครั้งที่จะต้องกริยาจะต้องมี ing มาเกี่ยวข้อง เข้าเข้ามาอยู่ด้วยแน่ๆนะมาดูตรงนี้เกิดขึ้นในระหว่างนี้ใช่ไหมครับ ใช้คู่กับเดี๋ยวมาดูโครงสร้างก่อน ก็จะมีประธาน มี had มี been นะมี verb ing ใช้ยังไง ใช้คู่กับ past simple นะครับ เน้นความต่อเน้นความต่อเนื่องของเวลา มาดูตัวอย่าง ตัวอย่าง example นะครับ They had been playing football for four hours when it start to rain. เขาพวกเขาเนี่ยเล่นฟุตกำลังเล่นฟุตบอลอยู่ ประมาณ สี่ ชั่วโมง เขาได้เล่นฟุตบอลอยู่ สี่ ชั่วโมง ฝนก็ได้ได้เริ่มตก ประโยคนี้ขึ้นมาแล้วใช่ไหมครับ They had been playing football for four hours when it start to rain. แล้วก็เกิดฝนตกขึ้นมานะครับ ตัวช่วงนี้ก็จะเป็น past perfect เกิดขึ้นมาก่อน แล้วหลังจากนั้นก็ประโยคที่ สอง ก็จะเป็น past simple ตามมาคู่กัน นี่ก็คือลักษณะของโครงสร้างประโยค past perfect continuous มีตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งนะ Jane had been looking after her dad for years before he passed away. ก็คือเจนเนี่ยดูแลพ่อ ของเธอนะครับ look after เนี่ยแปลว่าดูแล had been look looking after her dad for years year ก็คือดูแลพ่อนานอาจจะป่วยติดเตียงหรืออะไรอย่างเงี้ยลักษณะนั้น before he passed away ก่อนที่เขาจะจากไป pass away มันก็ตายแหละพูดง่ายๆอ่ะอันนี้สองประโยคคู่กันอีกละประโยคแรกก็จะเป็น past perfect continuous แล้วก็ตามด้วย past simple นะครับ he passed away เนี่ยเป็น past simple Chan had been looking after her dad uh, looking af looking after her dad for years before he passed away ก่อนที่เขาจะเสียชีวิตลง ลูกกตัญญูอันนี้มาดู เก้า tense ที่ เก้า พูดถึง future แล้ว future simple ก็เป็นอนาคตที่เกิดขึ้นเสมอๆง่ายๆนะครับ ดูตรงนี้ครับ ก็จะเกิดขึ้นตรงนี้ ตรงนี้คือ future present ในปัจจุบัน past ก็พูดถึงอดีต future นี่ก็จะอยู่ในในระหว่างช่วงนี้เนาะในอนาคต ตัวเล็กๆนี่เดี๋ยวเพื่อนๆอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยังไม่ต้องดู เดี๋ยวค่อยกลับมาว่ากัน ไปดูตรงนี้ก่อน ดูโครงสร้างก่อน โครงสร้างของเขานะ ก็จะมีประธานนะ subject มี will หรือ shall แล้วก็ตามด้วย verb ช่องที่หนึ่งนะครับ หรืออาจจะเป็นนะ verb to be แล้วก็ตามด้วยมี be แล้วก็ going to แทนก็ได้นะครับ แทนเฉพาะตรงนี้นะ โอเค เป็นเหตุการณ์ที่ใช้ยังไงครับกำลังเกิดขึ้นในเวลาอันใกล้ เดี๋ยวเรามาดู ประโยคตัวอย่าง ยกมาประโยคเดียวเนาะ I will give you a ring ฉันจะให้แหวนกับคุณอ๋อจะเป็นแหวนอะไรไม่รู้แหวนหมั้นหรือเปล่าถ้าใส่นิ้วนางนี่แหวนแหวนขอแต่งงานเลยนะ <laughs> ฝรั่งเขาว่าอย่างนั้น คราวนี้เรามาดูครับ I will give you a ring อันนี้ก็เป็น future simple ธรรมดาธรรมดาก็คือมี will หรือ shall แล้วก็ประธานช่องที่หนึ่งอ่ะคราวนี้ตรงนี้ตัวเล็กๆนี่ อันนี้ก็คือขอโทษทีมันก็จะเป็นศัพท์ที่ที่มีประกอบ หรืออาจจะมีสอดแทรกอยู่ในประโยคของ future simple ได้นะครับ ก็คือ next อันนี้ตัวมันเล็กเดี๋ยวผมอ่านให้ฟัง next ก็คือก็แปลว่า ข้างหน้านะครับ in the future โอ้โหอันนี้ชัดเจนมากเลย in the future ก็คือในอนาคต shortly shortly นั่นคืออย่างที่อย่างเร็ว soon เมื่อเร็วๆนี้เมื่อเร็วๆนี้นะครับ in the short time ในเวลาอันสั้น tonight คืนนี้นะครับ in a while ก็สักครู่ in a few minutes ก็สัก สักครู่เหมือนกันสักนาทีนึงอะไรอย่างเงี้ย สักพัก in the day อ๋อ in two days ก็คือในสองวันนะครับ นี่ก็จะมีประโยคเป็นเขาเรียกคำศัพท์ vocabulary vocabulary นะสอดแทรกอยู่ นี่มาดู tense ที่สิบ tense ที่สิบก็คือพูดถึง future continuous ก็คืออนาคตต่อเนื่องนะครับ ลักษณะการใช้ของประโยคนี้ใช้ในเหตุการณ์อะไรครับ ก็ใช้ในเหตุการณ์ที่กำลังทำอะไรในเวลาที่แน่นอนในอนาคตนะก็คือจะอยู่ช่วงนี้นะครับ โอเค มาดูโครงสร้างประโยคนะมี subject บวกด้วย will หรือ shall นะครับ แล้วก็มีตัว be แทรกเข้ามาก่อนที่จะตามด้วย verb เติม ing มาดูประโยคตัวอย่าง This time tomorrow Jan will be flying to Japan ก็คือเนี่ยในเวลาเนี้ยในเวลาที่ที่เขากำลังพูดเนี่ยสมมติว่าเขากำลังพูดอยู่สักเวลาทุ่มหนึ่งอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่า this time tomorrow ในเวลาเนี้ยของวันพรุ่งนี้นะในเวลาทุ่มหนึ่งของวันพรุ่งนี้แจนก็จะบินไปแจนอะกำลังจะจะบินไปญี่ปุ่น Japan ก็คือญี่ปุ่นนะครับ Japan ก็คือประเทศญี่ปุ่น ถ้าเกิด Japanese ก็แปลว่าคนญี่ปุ่นหรือชาวญี่ปุ่นนะครับ โอเค ผ่านเนาะสิบเอ็ด future perfect ใช้ยังไง ก็เป็นช่วงเวลาหนึ่งในอนาคตนะครับ อาจมีเหตุการณ์หนึ่งเสร็จสิ้นลงไปแล้ว อยู่ตรงนี้นะ นี่คือ future นะ นี่คือ present นะ คราวนี้โครงสร้างประโยคคืออะไรครับ ก็มีประธาน will หรือ shall ตามด้วย have ตามด้วย verb ช่องที่สามนะครับ ไปดูประโยคตัวอย่าง ประโยคตัวอย่าง Tomorrow morning we will have finished our project. พรุ่งนี้เช้า เราจะจบโครงการของเรา เราจะทำโครงการทำโปรเจกต์อะไรอยู่ก็ไม่รู้ว่าเราจะต้องเราจะทำโปรเจกต์นี้จบในเวลาพรุ่งนี้เช้านะครับ นี่ประโยคนี้นะครับ future perfect ก็อาจจะมีคำศัพท์พวกนี้อยู่นะครับ by tomorrow ก็คือภายในวันพรุ่งนี้นะ by dinner time ใครชอบ dinner มั้งครับ ก็ภายในเวลาอาหารค่ำนะครับ ก็เป็นช่วงเย็นๆเนาะ by next week ภายในสัปดาห์หน้า by twelve a m อันนี้เป็นประโยคตัวอย่างนะ มันก็อาจจะเป็น by by one p m by one a m to three อะไรเนี้ย by next week by next month อะไรก็ว่าไปครับแต่อันนี้ก็ยกตัวอย่างมาให้เพื่อนๆดูว่าจะมีคำศัพท์ลักษณะนี้ สอดแทรกอยู่ได้ในประโยคของอะไรเอ่ย future perfect อ่ะไปเลย สิบสอง นะครับ อันนี้อันสุดท้ายเลยเหรอเนี่ย future perfect continuous เป็นประโยคที่ระบุเวลาแน่นอนชัดเจน ในอนาคตนะ เพราะว่าเราพูดถึง future อยู่ อยู่ในช่วงนี้นะครับ ในลักษณะการเกิดขึ้นเนี่ยจะเกิดในช่วงนี้นี่มาดูโครงสร้างของประโยคเป็นยังไงครับ มี subject มีประธาน มี will ตามด้วย have ตามด้วย been แล้วก็ตามด้วย verb ing นะครับอ่ะ I will have been studying Chinese for two years next month. ฉันจะเข้าเรียนภาษาจีนนะครับ เป็นเวลา สอง ปีในเดือนหน้า มีเขาบ่งบอกเวลาที่ชัดเจนนะครับ ในเดือนหน้าเนี่ยเขาจะเรียนภาษาภาษาจีนเป็นเวลา สอง ปีบ่งบอกอะไรที่ชัดเจนก็คือตรงนี้ไง นี่ไง ระบุเวลาที่แน่นอนน่าจะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับฉันคงมีคำแปลอยู่นี้ฉันคงจะได้เรียนภาษาจีนมาครบ สอง ปีเต็มแล้วในเดือนหน้านี้อ้าวเดี๋ยวเพื่อนๆ เดี๋ยวกลับไปดูใหม่สิ I will have been studying Chinese for two years next month อ๋อโอเค โอเค ฉันจะได้เรียนนะครับภาษาจีน for two years ครบ สอง ปีในเดือนหน้านี้ แปลแปลแปลตามข้างหลังนี้นะ แปลตามข้างหลังนี้ ก่อนหน้านี้แปลยังไงจำไม่ได้แล้วนะโอเคนี่มีมีตัวมีคำแปลให้ด้วย คราวนี้คำที่จะอาจจะมีอยู่ในประโยคนี้ได้นะครับนะของ future perfect continuous ก็อาจจะมี this time tomorrow นี่ตัวอย่างนะครับ eleven o'clock tomorrow ten ตรงนี้มันก็จะผันไปได้นะครับ ตรงนี้มันไม่จำเป็นต้องเป็น eleven นะครับ ก็จะเป็นเวลาอะไรก็แล้วแต่ เป็น tomorrow หรือว่า after tomorrow อะไรก็ได้ทั้งนั้นที่มันมีลักษณะที่บ่งบอกในอนาคต ก็จบนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆมากก็ขอให้ subscribe ติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้า บาย